v e r b to be is am are I ใช้กับ am he she it เอกพจน์ใช้กับ is we you they พหูพจน์ใช้กับ are v e r b to have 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 I we you they พหูพจน์ใช้กับ h a v ตัวยาว he she it เอกพจน์ใช้กับ h a v ตัวสั้น v e r b to do do does I-V-U-D- พ่อพจน์ใช้กับดู H-H-I- เอกพจน์ใช้กับ d a ส